ข้าวเร็วเร็วมาเร็วน้องมาเร็วค่ะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะวันนี้คุณแม่มาชวนเตรียมขนมเอ่อเขาเรียกอะไรนะอาหารไว้ให้น้องสุนัขนะคะในหลายๆมื้อกันนะคะโดยที่คุณแม่จะเลือกใช้อกไก่นะคะซึ่งถ้าเกิดคนอื่นแพ้อกไก่น้องหมาคนอื่นแพ้อกไก่นะคะสามารถใช้เป็นปลาแซลมอนได้นะคะ อย่างที่สองที่คุณแม่จะใช้ก็คือนี่เลยค่ะแครอทค่ะซึ่งรอบหน้านะคะคุณแม่จะมาชวนทำนะคะผงอะไรก็อร่อยนะคะใส่สำหรับนะคะให้น้องหมาได้นะคะซึ่งเอาไปใส่กับอาหารเม็ดก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเริ่มบดนะคะแป้งข้าวไรเบอรี่นะคะ อีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ช่วยนะคะในเรื่องของสุขภาพตาของน้องหมาได้ดีนะคะ ซึ่งคุณแม่จะบดทิ้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟตุ๋นกันนะคะซึ่งเราก็จะใช้น้ำซุปอะไรก็อร่อยนะคะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะคุณแม่ลิงก์ให้แล้ว อะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะบดกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะเดี๋ยวคุณแม่นะคะเตรียมน้ำซุปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องนั่งน้ำซุปให้เดือดค่ะแล้วถึงจะเอาตัวนี้ลงไปนะคะ ค่อยใส่ค่อยๆใส่ไปนะคะเวลาเราจะเสิร์ฟนะเราก็เสิร์ฟอย่างเงี้ยเปล่าๆเลยนะคะซึ่งเราจะต้องทำใส่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วนะคะเวลาจะเสิร์ฟเนี่ยเราเอาเข้าไมโครเวฟนะคะใช้กล่องที่เข้าไมโครเวฟได้นะแม่แนะนำนะ ให้อุ่นนิดนึงแล้วก็ใส่โยเกิร์ตนิดนึงนะคะเพื่อที่จะช่วยนะคะในเรื่องระบบขับถ่ายยิ่งหมาสูงอายุอย่างพี่แสบเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษมากๆนะคะซึ่งยิ่งตอนนี้คือพี่แสบเนี่ยถามว่าเราลำบากไหมที่ดูแลเขาเรารับเขามาเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วแม่บอกเลยว่าทุกคนต้องทำได้นะคะคือตอนนี้พี่แสบมีปัญหาเรื่องโรคตาอยู่นะทุกคนก็รู้ว่าโรคประจำตัวพี่แสบมีทั้งหมดสองโรคนะสามโรคด้วยซ้ำนะคะแต่เราก็พยายามที่จะดูแลเขาดีที่สุดนะคะนี่มันก็จะได้ขนาดนี้ซึ่งอันนี้มันประหยัดต้นทุนเราได้มากเลยนะคะดีกว่าอาหารอีกนะคะอาหารที่เขาขายอ่ะซึ่งแม่แนะนำนะอาจจะใส่หยดน้ำมันปลาลงไปนิดนึง นะคะตอนที่เราเก็บอ่ะเพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบนะคะน้ำมันปลานิดนึงอะไรเงี้ยนะ ซึ่งคราวหน้านะคะเดี๋ยวแม่จะมาทำเมนูยังไม่ได้ไปหาหอยแมงภู่ค่ะซึ่งหอยแมงภู่เนี่ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องข้อข้อกระดูกเสื่อมนะ นะคะนี่จะได้อย่างนี้นะคะเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปเสิร์ฟพี่แสบกันนะคะซึ่งที่เหลือนะคะเดี๋ยวแม่นะคะรอให้เย็นแล้วก็ใส่ไมโครเวฟเขาเรียกว่าใส่กระปุกไว้นะคะเวลาเราจะเสิร์ฟเราก็ตักมาแค่พอมื้อนะ หมาสูงอายุนะคะควรให้กินถี่มื้อขึ้นนะ แม่จะให้พี่แสบกินวันละสามมื้อด้วยซ้ำนะคะ บางทีก็สี่นะ แล้วแต่เขานะคะ เพราะว่าเราจะให้กินทีละนิด เพราะไม่งั้นนะเขาไม่ย่อยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องตั้งให้เย็นนะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปแพ็คกันค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ คุณแม่ก็จะเอามาใส่นะคะ ในภาชนะอย่างนี้นะ เวลาจะทานนะคะ ก็ให้พี่แสบนะคะ ตักแค่พอดีค่ะ เอ่อ มื้อแล้วก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ เห็นไหมคะ จริงๆ ถ้าเกิดใครมีภาชนะย่อยๆ แบบเหมือนคล้ายๆกระปุกน้ำพริกอะอย่างนั้นก็ได้ แต่แม่ไม่มี แม่ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็กระปุกนะคะ ปิดกระปุกนะคะ พร้อมเสิร์ฟน้องหมาได้ทุกวันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองเสิร์ฟนะคะ คู่กับโยเกิร์ต เราอุ่นนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นนิดนึงเท่านั้นนะคะ น้องหมาได้แค่กลิ่นเท่านั้นนะคะ ก็เสิร์ฟนะคะ แค่พอดีมื้อน้องแสบนะคะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตเข้าไปนิดนึงนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายพี่แสบนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ไปเสิร์ฟพี่แสบนะคะ เจ้าของช่องนั่งอยู่ แสบมากินข้าวเร็ว เร็ว มาเร็วน้องมาเร็ว นี่นะคะ เริ่มกินแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะ ก็จากลาไปด้วยเมนูดีๆสำหรับน้องหมากันนะคะ เพื่อบำรุงสายตานะคะ และช่วยระบบขับถ่าย สังเกตว่าพี่แสบจะมองพ่ออยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ